รวยด้วยเกษตร
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลดงแฝกอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับเขตนี้ก็ยังเป็นเขตของพื้นที่การเกษตรในการทำนา มีพื้นที่เยอะมาก นะครับเราตกใจพอสมควรเพราะว่าออกมาจากนนทบุรีแล้วนะครับมาเจอบริเวณนี้มีพื้นนาเยอะมากและพื้นนาทุกแปลงนาครับก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งข้าวลายและแปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งครับ นะครับในครั้งก่อนเราเดินทางมาเนี่ย ที่นี่ มีข้าวดีดเยอะถึงขนาดต้องไถเลยครับ ไม่ได้รอเกี่ยว นะครับฉีดยา ไถทิ้งนะครับและด้วยการแนะนำของเรานะครับแปลงนี้ก็ได้ใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตรด้วยเรามาดูซิว่าความรู้สึกนะครับก่อนใช้หลังใช้จะเป็นอย่างไรบ้างกับเจ้าของแปลงนาพื้นนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อนายบุญเรืองพุทธราครับ
บุญเรือง พุทธลา
ครับ
นะครับบ้านดงแฝกบ้านเลขที่อะไรฮะที่นี่
ครับ 23/1
23/1
ครับ
ตำบลดงแฝก
ครับ
นะครับ ทราบมาว่าเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้าวดีดมาหลายรุ่นแล้ว
หลายรุ่งครับ
เป็นยังไงมั่งเจอเยอะมากน้อยขนาดไหน
ก็ทุกทีก็ไม่ค่อยมากครับแต่หนนี้ไม่ได้กินเลยเป็นดี
ไม่ได้ข้าวเลย
ครับ
มองเห็นทั้งแปลงนี่เป็นข้าวดีดเลย
เป็นดีไปหมด ครับ
ยอมที่จะเสียสละทิ้งเลย
เสียสละทิ้ง
ตอนนั้นทำยังไง
ก็เอายามาฉีด
ฉีดทั้งแปลงเลย
ครับ
ไถ
ครับ
ผมเห็นมากก็น่ากลัวนั้นนึกว่าจะไม่ <laughs> เจ้าของนาเองก็อย่ากลัวว่าจะไม่ย่อย
ครับ
นะครับเราก็มาดูแล้วก็ให้ความมั่นใจนะครับว่าเดี๋ยวเราจะกลับมา ดูให้ใหม่ว่าจะเป็นยังไงหลังจากใช้แล้วพอใช้ไป กี่วันนะครับที่ได้ตีดินครั้ง
อีกครั้งหนึ่งก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
ตี
นะครับเพราะว่าวันนั้นไถเนาะ
อ่า
ไถโอ้โหเป็นลูกเลยครับ
อ่า
ไถเป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกแต่ดินมันก็นุ่มเนาะ
ครับ
ข้างล่างมันก็นุ่มดี
ครับ
นะครับแต่พออาทิตย์หนึ่งตีดินความรู้สึกเป็นไง
ครับ ก็มันก็ดีขึ้นเพราะว่ามันเบา
เบา
อ่า
หมายถึงเครื่อง
เพราะว่าดินธรรมดาดินมันจะเหนียว
เป็นก้อนๆ
เป็นก้อนๆคราวนี้มันป่นเร็วมันผิดปกติ
ไม่แตกเลย ผิดปกติ
ครับ
เคยเจอดินแบบนี้มานานเท่าไหร่ละ
ก็
ก่อนนั้น
แทบทุกครั้ง
ไม่ว่าไอ้ดินที่เป็นแบบเนี้ย ไม่เจอมานานยัง
ไม่เจอนามแล้ว
ไม่เจอมานานแล้ว
ครับ
เพราะเมื่อก่อนสมัยอดีตเป็นอย่างนี้นะ
เขา ครับ
อดีตสมัยก่อนที่ทำข้าวฤดูเดียวเลย
เขาว่ามันทางกระสางเที่ยวดินมันก็เริ่มเหนียวฮะ มันไม่สุกอย่างมันสมัยก่อนสมัยก่อนมันสองเที่ยว
พอทำสามฤดูสามรุ่นใช่ไหม
ครับครับ
สามรุ่นเริ่มเหนียว
เริ่มเหนียว
ของเราก็เป็นเหมือนของคนอื่นเหมือนกัน
ครับ
แล้วเมื่อก่อนวิธีการแก้ปัญหาของเราใช้ระบบไหน
ก็มันก็ไม่มีระบบที่จะมาแก้
ก็ทำตาม
ก็ทำตามหน้าที่มันจะเหนียวยังไงมันใช้เครื่องยนต์ก็ไม่มีอะไรแต่คราวนี้ว่ารู้ว่ามันหนัก
ธรรมชาติ หนักเครื่อง
มันหนักเครื่องรู้ เพราะว่าดินมัน ไม่ค่อยสลายอ่ะ
ม
มันเหนียว
ันเหนียวเป็นก้อนก้อนก้อนเรียกว่าดินหน้าผานี่ไม่แตกเลย
ไม่
โอ้เป็นลูก
แห้งโล่ง
พลิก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 ไปเลยใช่ไหมแต่วันนี้พอเราย่อยหัวเชื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เปลี่ยนเลยคนละเรื่อง
มันเหนียว เปลี่ยนเลย
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
มันก็ดีอ่ะ มันเบาข้าก็เลี้ยวเร็วมันก็สบายอ่ะข้ามันดินมันเหนียวเนี่ยรถเล็กมันก็จะเลี้ยวหนัก
เห็น ตอนคาด ถ้าเหนียวนี่
เลี้ยวหนักเหนื่อย
เหนื่อย
ในรถ
ก็ใช้รถอย่างเงี้ยนะใช้รถเดินตาม
ครับครับนี่ เนี่ยรถเดินตาม
ครับผมแต่พอมาเป็นอย่างนี้แล้วก็สบายทำเบาลดกำลังลงเยอะไหม
ครับ สบาย รถเยอะ
<laughs> หายเหนื่อย
ครับ
หายเหนื่อยก็ช่วยแบ่งเบาหลายเรื่อง
ครับ
นะครับความรู้สึกของตัวเราเองพอเรามีพื้นที่ ที่เป็นดินลักษณะเนี้ย มีความรู้สึกยังไง
มันก็
ทำให้เรามั่นใจในการที่จะทำนาในครั้งต่อไปมากขึ้นไหม
มันแลดีขึ้นมามันก็มั่นใจคราวนี้มันจะหนีดีกได้หรือเปล่ากันนะผมก็
ได้ดีขึ้น อ๋อกำลังรอว่าจะหนีข้าวดีข้าวเด้งได้หรือเปล่าเพราะว่าเป็นครั้งแรกเพราะต้องเชื่อต้องเข้าใจ
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเจอข้าวดีดประเภทว่าต้องไถทิ้งทั้งนาไม่ได้เกี่ยวเลยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องปกติ
ครับ
ที่บางทีเราก็ต้องเข้าใจว่า ยังกลัวไม่หายเนาะ
ยังกลัวไม่ได้
แต่ก็ก่อนที่ใช้เราก็ได้มีการบอกกล่าวแล้วว่า มันจะต้องใช้เจ้าตัวนี้สามรุ่น
ครับ
นะครับถึงจะเห็นผลชัดเจน
ครับ
แต่อันนี้ที่เห็นมาหนึ่งข้าวดีแล้วแล้วเห็นเม็ดข้าวลอยมาเห็นอะไรไหม
เห็น
บีบบ้างเป็นไง
ไม่ได้ลองบีบแต่มันดำปี่เลยมันก็คิดว่า
ดำปีเลย
ลอยน้ำ
ถ้าดำแล้วก็หมดละอะไรเงี้ยบางคนเขาเอามาบีบดูก็จะเป็นแป้งเป็นน้ำเป็นข้างใน
นี่ไม่เป็นมันแห้งดำปี่ลอยน้ำ
ยุ่ยไปหมดแล้ว
ครับ
ก็ถือว่า มองเห็นว่าเอ้ยย่อยไปบ้างแล้วนะ
ครับครับ
แต่จะเหลือก็จะน้อยลง
ครับครับ
<laughs> ผมก็ว่าภาวนาผมมาเห็นวันนั้นก็ตกใจเป็นแปลงที่เจอข้าวดีดเยอะมาก
ครับ
100% ของพื้นที่
100% เลยมันไม่มีดีเลย มันเป็นทั้งนั้นเลยมา
น่ากลัวจังเลยทำไมเอาพันธุ์ข้าวเป็นพันธุ์ข้าวดีดหรือเปล่า
ก็ ไม่ได้พันข้าวดีหรอกครับผมไปซื้อร้านเจ๊กมาแล้วผมไม่ได้ทำที่นี่แปลงเดียว เพราะนาล่างผมก็พังอย่างเดียวกันก็เอามาทำมันก็ไม่มีเอา
พันธุ์เดียวกันนี่แหละ
ครับมาเอามาข้าวรุ่งเดียวกันด้วยแล้วก็อย่างเดียวกันด้วยและนาล่างผมไม่มี
แต่ที่นี่มี
แต่ที่นี่มี
เต็มแบบนั้นเนี่ยนะ
ครับ
โอ้
ก็ที่ทางเห็นนั่นแหละมันเต็มบื้อซ่าไปหมดโอ้
ย <laughs> เต็มอื้อซ่าเต็มอื้อซ่าไปหมดเลย อ๋อทำอีกแปลงอื่นไม่มีข้าวดีด
ครับไม่มี
แต่แปลงนี้แน่นเอียดเลย
แปลงนี้แน่งเอียบเลย ก็เนี่ยน่าแปลกใจว่ามันมายังไง
มีคนแอบมาเปลี่ยนพันธุ์ข้าวหรือเปล่า
ไม่จริงเอาข้าวผมมาซื้อกองอยู่ตรงนี้
ใช่ไหม
ครับ
แช่เองอะไรเองทำเองหมดเลยชัดเจน
ครับครับครับ ครับ
คุณผู้ชมความแตกต่างระหว่าง สองที่
ครับ
เห็นได้ชัดเจนจากพันธุ์จุดเดียวกัน
ครับ
นะครับแต่ทีนี้ล่ะเราจะมาดูว่าครั้งนี้จากที่มันไม่ได้เลยเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่
ก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าผลผลิตต้องอีกประมาณ3
<laughs>
เดือนฝ่าขึ้นไป
นะเราจะติดตาม
จะติด
ว่า3 เดือนกว่านี้จะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
นะครับในครั้งหน้าครับคุณผู้ชมครับเราจะเดินทางมาเพื่อที่จะติดตามนะครับเรื่องราวของที่นาแปลงนี้เพื่อที่จะให้ ความชัดเจนกับพี่น้องเกษตรกรที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทวักไทย 80 นะครับว่าเจ้า ผลิตภัณฑ์หัวเชื้อนะครับชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตร นะครับจะส่งผลให้พื้นนาแปลงนี้เป็นยังไงบ้างนอกจากจะย่อยสลายตอซังข้าวและข้าวดีแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เมื่อเราปลูกแล้วมันจะเพิ่มปุ๋ยเพิ่มอะไรมาอย่างชัดไหมเพราะตอนนี้ไม่ได้ทิ้งไปไหนเลยต้นข้าวทุกต้นอยู่ในนี้หมดเลย
ครับ ครับ
ไม่ได้เกี่ยวด้วย
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวด้วยไถลงไปเลยนะครับแล้วดูซิว่ามันจะเกิดผลอะไรขึ้นบ้าง
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวหวานเดี๋ยวอาจจะทิ้งไว้อีก7 วันใช่ไหม
ครับ
แล้วก็จะล่อ
ก็ รอ
แล้วก็จะตีอีกรุ่นเพราะว่าเขากลัวว่ามันจะเยอะก็เลยจะทำแบบล่อ
ครับ ครับ
นะครับอีก7 วัน21 วัน
ครับ
นะครับแล้วเราจะกลับมาดูความเปลี่ยนแปลงของที่นาแปลงนี้จากความรู้สึกเดิมที่ไม่ได้ข้าวเลย แม้แต่ต้นเดียวครับ ในพื้นนาแปลงนี้แล้วครั้งนี้ที่นี่จะมีข้าวดีดลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์เราตีว่าที่นี่ 100% งวดที่แล้วเนี่ย
ครับ
100% เป็นข้าวดีดหมด
ครับ
ผมเพิ่งจะเจอแปลงแรกครับตั้งแต่นำเสนอเจ้าตัวนี้มา ที่เห็นข้าวดีด 100% ในผืนนาและผืนนาแห่งนี้เราจะนำข้าวจริงกลับมาได้กี่เปอร์เซ็นต์ต้องติดตามครับ